สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันครับ เจอกันอีกแล้วกับอีกหนึ่งคลิปครับสวยๆเลยคันนี้ Camry 2.5 HV Premium ปี 17 ตัวท็อปสีนี่เลยออกม่วงๆเทาๆนะเพื่อนนะ และที่สำคัญคือผมแจ้งราคาไปเลยเป็นราคาโปรโมชั่นนะเพื่อนนะ 539,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้โทรมาเลย นี่ 3661 ใครพลาดจากคันที่แล้วนะ คันนี้มีแกะฝาหน้าหนึ่งครั้งนะครับ แต่ฝาเดิมนะครับ แต่ฝาเดิม ดูน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมๆนี่น็อตเดิมๆเพื่อนๆฟังเสียงเครื่องนะ นิ่มมาก ไม่สั่นเลยนะครับ นี่เพื่อนดูเอา ว้าว ว้าวมาก ได้เครื่อง 2.5 ด้วย แล้วก็เป็นตัวพรีเมียม และที่สำคัญคือรถเดิมๆเลยเพื่อนดูเอาแล้วกันนะ คันนี้ขายตามสภาพไปนะครับ เพราะว่าในส่วนของคันนี้คือผมเอาง่ายคือเป็นราคา flash sale นะ ยาง 21555 R17 นะครับ ยางปี 20 ครับ ยางปี 20 รถเพิ่งกลับมาจากเช่าสั้นมานะเพื่อนนะ คันที่แล้วสีเดียวกันเลยก็ใครไม่ทันนะ คันนี้สวยพอๆกันเพื่อนๆดูนะ คันที่แล้วบอกขายด้วยคันนี้สวยๆเลยเนี่ย ตามที่เห็น คันนี้ก็คือล้างเคลือบสีส่งมอบนะครับ แล้วก็เอาไปเคลมเองได้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นราคาพิเศษของเดือนนี้ เน้นซื้อสดนะ เน้นลูกค้าท่านที่สะดวกเงินสดนะครับ ก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับคันนี้นี่ เลขไมล์อยู่ที่ 177,319 กิโลเมตรครับ มาเอาไปเลยเพื่อน เนื่องด้วยมันเป็นตัวท็อปฮะ เพื่อนๆดู กระจกไฟฟ้า Blind Spot Warning นะครับ เตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ เตือนออกเลน ข้ามเลน Memory Seat 2ตำแหน่ง Cruise Control นะครับ multifunction ต่างๆ ในส่วนของพวงมาลัยก็คืออยู่ครบ Navi จอแท้ๆของมันเลยนะครับ นี่ก็คือมีซิมเรียบร้อยนะกุญแจได้มา1ดอกนะครับ1ชุด เพื่อนๆดูเอาสวยมาก กระจกมองหลังไฟฟ้าเนื่องด้วยมันเป็นตัวท็อปเพื่อนใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับคันนี้สวย ราคาแค่นี้เอง539เองเพื่อนๆเอ๋ยนี่ดูเอา สวยงามมากอ่ะมาดูเบาะนี่อีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าเป็นตัวพรีเมียมก็คือนี่แหละครับ ที่พักแขนคอนโซลกลางเขาจะเป็นตัวควบคุมเสียงนะครับพวงมาลัยด้านหน้าไอตัวเครื่องเสียงด้านหน้านะม่านรอบคัน ม่านหลังเมื่อหลังบังแดดครบ เนี่ยเพื่อนๆดูเอาอ่ะผมเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายจะเปิดจากตรงนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ โอ้โหมาแล้วครับเพื่อนๆใครไม่ทันคันที่แล้ว กล้องมองหลังนะครับนี่กล้องมองหลังเวลาเข้าเกียร์ถอยก็มองเห็นได้เลย นะครับตัวตำแหน่งแบตเตอรี่นะครับ ยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือครบไม่ต้องถามว่าแบตเตอรี่เปลี่ยนนู่นนี่นั่นยังก็คือขับตามสภาพนี้เลยผมบอกเลยว่า ขับดีมากๆผม test 2รอบแล้วคันนี้ ราคาเพิ่งออกเมื่อตอน4 โมงเย็นวันนี้นะครับก็เลยรีบรีวิวให้เพื่อนๆเลยวันนี้ก็วันที่24 มีนาปี 68 เซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับพร้อมเลยนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ FC ต่างๆท่านที่ นี่นั่นตัว ดูดอากาศฟอกอากาศมันเป็นตัวท็อปอะครับมันก็เลย มีค่อนข้างครบครันนะครับ นี่ มีแกะฝาหน้าฝั่งเดียวนะนอกนั้นเดิมหมดเพื่อนดูเพจเดิมๆนะครับ เนี่ยแก้มซ้ายหน้าซ้ายขวาเดิมหมดนะครับมาดูเอกสาร ปี 17 นะครับ เป็นรถยนต์นั่ง ส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนะครับระยอน1นะครับเป็นลักษณะเก๋ง2ตอน สีเทานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกไฟฟ้า205แรงม้า เครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนะลำดับที่1ใครซื้อไปก็ได้ลำดับที่2เลยซื้อแบบไม่ซื้อสดไม่มีแวต 7% ตามที่ผมแจ้งเลยเพื่อนคันนี้ใครพลาดจากงวดที่แล้วนะคันที่แล้วสีเดียวกันเลย นะครับราคาก็ราคาใกล้เคียงกันใครอยากได้รถ เป็นรถ 2.5 แล้วเป็นไฮบริดแล้วราคาแค่นี้เพื่อน 539,000 รีบมาเอาไปใช้เพื่อนเอ๋ยโอเคใครอยากได้โทรมาเลยครับสวัสดีครับ